สวัสดีครับแฟนๆ TP AUTO และทุกทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ ได้เข้ามาอีกคันนึงครับ เป็นเจ้า TFR ครับ คันนี้เจ้าของเขาเอามาขายหน้าร้านนะครับ ผมขายคันนี้ตามสภาพเลย เป็นสภาพยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ คันนี้จัดไปเลยราคาเล้าๆแน่นอนครับ มาครับ รถตัวนี้ได้ ไม่เคยชนหนักนะ คันนี้ไม่เคยชนหนักครับ หน้าเดิมท้ายเดิม แต่รถก็จะมีสภาพที่อย่างที่เห็นครับ ตัวนี้ฝากระโปรง ฝากระโปรงนี่นี่ <laughs> นี่หนามาเลย นี่หนามาเลย ฝากระโปรงแต่เป็นฝากระโปรงเดิมนะ ตัวนี้ฝากระโปรงโรงงานนะครับ ทำสีมาหมดสภาพแล้ว แตกลายงาขึ้นมาแล้วครับ ภาษี ยี่สิบห้าตุลาหกสามครับ คันนี้เป็นเจ้าตัว TFR ปี สามเก้า ครับ คันนี้เป็นโรดิโอแท้นะครับ เป็นโรดิโอแท้ โฟร์ wheel ครับ อ่า เป็นรถสองเกียร์ เขาเรียกรถสองเกียร์ หนึ่งเกียร์ สองเกียร์นะ เป็นรถสองเกียร์ แต่ว่าเกียร์ โฟร์ wheel ใช้ไม่ได้นะฮะ ต้องเช็คหน่อยครับ แต่ผมเช็คคร่าวๆแล้ว อุปกรณ์ครบครับ เพลาหน้า เพลาข้างมีหมดครับ เพลาขับมีหมด น่าจะเป็นที่เฟือง อ่า เราไปเช็ค ไปเช็คดูหน่อยครับ ใครที่อยากใช้โฟร์ แต่ว่าคันนี้ผมขายราคาที่ไม่โฟร์แล้วกัน นะ สีสันก็อย่างที่เห็นครับ อ่า นี่ครับ สภาพประตู สภาพประตู นี่ แต่เจอกระบะ กระบะได้ดีครับ กระบะไม่มีผุครับ กระบะไม่มีผุ กระบะไม่มีผุเลย ตัวเจ้าโรดิโอ โรดิโอนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเก็บหน่อย ครับ อันนี้มีแม็กไลเนอร์ให้ด้วยครับ รถจะใช้มาตามสภาพหน่อย ใครที่หารถใช้ลุยๆ เข้าไร่เข้าสวน ขนไม้ครับ ขนไม้ขนหญ้าเนี่ยไม่ซีเรียส เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมบอกนะ เราใจแน่นอนครับ กับรถตัวนี้ ยางพอใช้ครับ ยางพอใช้เอาไปใช้ได้เลย ยางยังดีอยู่ ยางยังดีอยู่ ดูภายในครับ มาดูภายใน แผงประตูนี่โอเคนะ ไม่ขาดเลยครับ ไม่เคยติดเครื่องเสียงด้วย สภาพก็นี่ครับ ตามรูปเลย เบาะหุ้มมาครับ เบาะหุ้มมา หุ้มมายังนุ่มดีนะ ยังหุ้มดี อ่า คอนโซลสวยครับ คอนโซล คอนโซลดีเลย ไม่มีเจาะเลยครับ ไม่มีเจาะ อืม มีเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงนี่ดังนะ เดี๋ยวผมลองให้ฟัง ไมค์อยู่ที่สองแสนแปดหมื่นครับ ไมค์สองแสนแปดหมื่น นี่นี่อ่า ดู เบาะแคป เบาะแคปก็ยังดีอยู่นะ อ่ามีสีเลอะมาหน่อยนึง ก็ยังดีอยู่ครับมีลำโพงมีเครื่องเสียง อ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องเสียงดูก่อน เครื่องเสียงดูก่อนเป็นยังไงวะอ่าดี แอร์ตัวนี้ไม่เย็นนะฮะ อ่านี่เครื่องเสียงมีนะครับ เครื่องเสียงมีฟัง เดี๋ยวขอปิดก่อน อ่าเดี๋ยวจะพูดกันไม่รู้เรื่อง แอร์มีครับแอร์มีแต่ไม่เย็นนะพัดลมทำงานได้ พัดลมทำงานมีทำงานครับ ตัดเครื่องหน่อย อ่าตัดเครื่องหน่อย นี่ พัดลมทำงานนะ แอร์น่าจะได้เติมน้ำยาหน่อยนะผมว่านะ อ้าว แต่ว่าเย็นประมาณนึงครับเย็นประมาณนึงแต่ก็ไม่ไม่เย็นฉ่ำน่ะหลังคงหลังคา ดูผ้าหลังคา ก็อยู่ในสภาพที่โอเคอยู่นะ โอเคอยู่ ใครไม่ซีเรียสไม่ต้องการสวยงามแต่อยากได้เครื่องดี เครื่องดีรถมีขับ เปิดฝากระโปรงดูหน่อยครับ อ่าเปิดเป็นแผ่นนี่ ตัวนี้เป็น เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซล เก้าสิบ แรงม้าครับ เก้าสิบ แรงม้าเป็นพวงมาลัย power นะครับ เพจมีครบ ซอกซุ้มมุมเดิมครับ นี่ไม่เคยชนนะ นี่ครับ ซุ้มซ้าย ซุ้มขวา นี่เดิมๆเลย เดิมๆเลยแบตดี แบตดีสตาร์ทติดง่ายครับ เครื่องเงียบด้วยเครื่องไม่ดังเลยครับคันนี้ เครื่องไม่ดังด้วยมาดูเช็คกำลังอัดหน่อยครับ อ๋อมีไอหน่อยนึงนะ แต่ไม่เยอะครับ ไอหน่อยนึง ก็ รถตามสภาพครับ พวกนี้น่าจะมี เกือบทุกคันนะครับรถปีนี้ รถปีสามเก้าครับรถปีสามเก้า ปีสามเก้าฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์ยังมีอยู่เลยกันความร้อนมี อ่ามีกันความร้อนด้วยครับ อ่าเครื่องดีเครื่องดี เครื่องดี เครื่องดีเกียร์ดี อ่า มาเลยครับใครสนใจคันนี้ครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สนใจดูรถได้ที่ ตำบลนาพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับใครอยากได้รถลุยๆรถคันนี้เป็นโฟร์ไปซ่อมโฟร์ ไปซ่อมโฟร์เสร็จ ขายต่อยังได้กำไรนะครับ ซ่อมโฟร์ผมว่าประมาณสักสามสี่พันนะจบเลยแล้วก็ได้รถได้รถโฟร์วิวด้วย เอาไปขายต่อ ทำสีใหม่นี่จบเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมขอขายในสภาพในสภาพนี้นะครับห้าหมื่นเก้าพันบาทครับโทรเบอร์เดิมครับเบอร์เบอร์ผมนะครับออฟครับศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง สอง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง นะครับเบอร์ผมนะครับเบอร์ออฟเลย คือคุยได้เลยครับยางยังดูสภาพดีนะยังดีดิ ยังดีอยู่ อ่าเดี๋ยวพาลองดีกว่าครับ จะได้รู้ไปเลยครับเดี๋ยวผมพาลอง พาลองหน่อย เครื่องวิ่งออกไหม อ่า มาเลย มาเลยครับ คันนี้เล่มพร้อมเอกสารครบครับ นี่ นี่ ขึ้นหมดนะครับวัดรอบ วัดรอบความร้อนความเร็วน้ำมัน ขึ้นหมดเลยโอเคนะ ขึ้นหมดเลย นี่ครับ เนี่ย วิ่งดีอยู่นะ กำลังกำลังเครื่องพอมีครับกำลังเครื่องพอมี เช็คเบรกหน่อยอ่า เบรกเบรกดีครับเบรกดี เบรกอยู่ อ๋อ <laughs> เนี่ย เราเข้าโค้งนะครับตรงนี้เป็นโค้งตัวเอส อ๋อ ครับ ครับ อ๋อมีรถมาด้วยโอ้ย อ๋อโอเค นี่ นี่ขับดีนะเกียร์เข้าได้ทุกเกียร์ครับ สบายเกียร์ห้านี่ ซัดได้เลยครับซัดได้นะ เราขับขี่ไปทุ่งไปนานะครับ ต้องใช้ความเร็วมาก อ่าผมว่ามันก็ลุยได้นะ มันก็ลุยได้กำลังเครื่องมี เอาไว้ขนไม้ขนหญ้าเข้าไร่เข้าสวน ขนกระสอบปุ๋ยอย่างเงี้ยครับ อ่าทำงานในไร่ในสวนใช้รถแบบ อ่าสีเครื่องสวยก็ได้ขอให้เครื่องดีขับดี คันนี้ เอส ซี สวยด้วยครับ นะ เอส ซี ไม่มีผุมีดามครับ เดี๋ยวขอกลับไปวนอีกรอบครับ นี่ นี่ กลับไปวนอีกรอบ ซัดให้ดูเลยครับเครื่องดีไม่ดี อ่า แหมกำลังเครื่องดีครับ ขับขี่ได้ ราคานี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครสนใจสอบถามได้ครับ อ่า คันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ใครที่ดู ทาง YouTube อยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ หารถใช้อยู่สอบถามได้ครับหรือว่าอยากขายรถ อยากขายรถ ผ่อนยังไม่หมดสอบถามรายละเอียดได้ครับ สอบถามปรึกษากันได้เรื่องรถปรึกษาได้ครับโทรมาเลยครับศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง ผม เอ่อให้คำปรึกษาได้ครับกับเรื่องรถนะ ฝากกันไว้ครับกับคันนี้ครับ TFR ครับเก้าสิบแรงม้า Rodeo โฟร์ Wheel ปี สามเก้า ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วเจอกันคันต่อไปครับผมสวัสดีครับ